ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ หลักการขายออนไลน์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อ part ของความหมายของการขายออนไลน์นะคะ ในยุคนี้นะคะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นยุคของการขายสินค้าออนไลน์ แต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนว่าการขายสินค้าแบบเดิมของเราเนี่ย มันมี สิ่งที่จูงใจผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าของเรายังไงนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยค่ะ เราจะเห็นได้ว่ามีการแข่งขันของตลาดออนไลน์เนี่ยเกิดขึ้นอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ มีร้านค้าออนไลน์เกิดขึ้นเยอะนะคะ แต่รูปแบบของการขายออฟไลน์เนี่ยนะคะ หรือว่าการขายสินค้าแบบเดิมเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำก็ได้นะคะ เราก็เลยต้องมาดูก่อนว่าการขายแบบเดิมเนี่ยเขามีวิธีการขายยังไงที่ทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแล้วก็สร้างความประทับใจนะคะ ก็คือการเอาใจใส่ การหมั่นพูดคุย การตอบคำถามนะคะ รวมไปถึงการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้านะคะ เราสามารถนำจุดเด่นแบบนี้ค่ะ นำมาประยุกต์ใช้ในการขายสินค้าออนไลน์ของเราได้ค่ะ นะคะ ทีนี้นะคะ การขายสินค้าออนไลน์นะคะ เราอาจจะไม่ได้เน้นเฉพาะการขายสินค้าออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีทั้งธุรกิจ มีผู้ประกอบการ มีทั้งสินค้า โอท็อป นะคะ ในภาคเกษตร เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มนะคะ ที่มีปริมาณเยอะ แล้วก็มีจำนวนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรามีวิธีการแบ่งลักษณะการขายเนี่ยออกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะแบ่งได้สองลักษณะใหญ่ๆนะคะ สองลักษณะใหญ่ๆของลักษณะการขายเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกเลยก็คือการขายแบบออนไลน์ นะคะ การขายแบบออนไลน์นะคะ ก็คือมี แค่อินเทอร์เน็ตเราก็สามารถซื้อขายออนไลน์ได้ และอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการขายแบบออฟไลน์นะคะ เป็นเหมือนลักษณะการขายแบบเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายแต่ละกลุ่มนะคะว่า แตกต่างกันอย่างไรนะคะ การขายแบบออนไลน์นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือการนำสินค้านะคะ เราจะต้องมีสินค้านะคะ หรือไม่มีก็ได้นะคะ ขอแค่มีเป็นรูปภาพ นะคะ ไปวางขายผ่านช่องทางต่างๆที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ โดยที่เราจะใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าและแม่ค้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายบนเว็บไซต์ต่างๆนะคะ หรือพวก e-marketplace นะคะ หรือโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ โดยลักษณะก็คือ เราจะใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเป็นสื่อกลางนะคะ ถ้าเรามีตัวสินค้าเรามีตัว product เนี่ยเราก็สามารถถ่ายรูปนะคะ แล้วก็อัพขึ้นไปขายบน สื่อกลางต่างๆได้นะคะ หรือถ้าเราไม่มีสินค้านะคะ ที่เขาจะเรียกว่าเป็นการ pre-order ใช่ไหมคะ ก็จะมีรูปภาพต่างๆเนี่ยโพสต์ลงให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเห็นสินค้าของเรา แล้วลูกค้าก็มีการออเดอร์ มีการจองสินค้า จากนั้นเราก็มีการสั่งสินค้าเพื่อจัดส่งไปให้ลูกค้า แบบนี้ก็ถือเป็นการขายสินค้าออนไลน์ได้เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ ที่เล่าให้ฟังว่าการขายออนไลน์นะคะ จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆประมาณ สาม กลุ่มนะคะ สาม กลุ่มก็คือการขายออนไลน์บนเว็บไซต์ การขายออนไลน์บน e-marketplace แล้วก็การขายออนไลน์บนโซเชียลมีเดียนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ วิธียอดฮิตของการขายออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำสินค้าไปวางไว้บนเว็บไซต์นะคะ หรือเป็นร้านค้าของเราเองนะคะ ก็คือเราจะต้องนำเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์ หรือเราสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาสักหนึ่งเว็บไซต์นะคะ จากนั้นเราก็นำรูปภาพตัวสินค้ารายละเอียดคุณลักษณะคุณสมบัติของตัวสินค้าเนี่ยไปโพสต์ขายนะคะ แต่การสร้างเว็บไซต์เนี่ยเราก็จะต้องมีสินค้าในปริมาณที่มากๆ มีหลายอย่างหลายชนิดหลายหมวดหมู่เช่นกันนะคะ หรือแบบที่สองนะคะเป็น Marketplace นะคะ อย่างเช่น Lazada Shopee นะคะ เป็นเหมือนพื้นที่ตลาดนะคะ เป็นเหมือนพื้นที่ตลาดที่เขาเปิดให้แม่ค้าพ่อค้าเนี่ยสามารถจับจองล็อกได้นะคะ ยกตัวอย่าง Shopee ในหนึ่ง Shopee นะนะคะ ในหนึ่งแอปพลิเคชันในหนึ่งเว็บไซต์ของ Shopee ก็จะมีร้านค้าหลายๆร้านเป็นพันๆร้านเลยนะคะ เป็นเหมือนตลาดใหญ่หนึ่งตลาด แล้วเราก็สามารถไปจับจองพื้นที่ในการขายสินค้าได้นะคะ อันนี้ก็คือ Marketplace นะคะ และแบบที่สามนะคะ กลุ่มที่สามก็คือ Social Media นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อ Facebook Twitter ไลน์ ไอ จี นะคะ ที่เป็นสื่อ Social Media นะคะ ที่บุคคลแต่ละท่านเนี่ยสามารถโพสต์ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลของใครก็ได้นะคะ เราสามารถโพสต์ขายสินค้าได้นะคะ อันนี้ก็แบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆสามกลุ่มนะคะ ทีนี้อันนี้นำมาเพิ่มเติมให้ก็คือ สิบ คุณลักษณะที่นักขายออนไลน์ควรมีนะคะ ที่เกริ่นไว้ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็คือ หนึ่งเลยเอาใจใส่รายละเอียดของสินค้านะคะ เราจะต้องให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะคะ สื่อสารกับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ ต้องกล้าที่จะตอบแชทพูดคุยสอบถามกับลูกค้าถึงแม้ว่าลูกค้าซื้อสินค้าไปผ่านไปแล้วสัก สามสี่ วันแล้วก็ทักสอบถามเป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าขาสินค้าได้รับดีหรือยังลองใช้หรือยังนะคะ พูดจาเป็นกันเองนะคะบางครั้งนะคะการพูดจากับลูกค้าเนี่ยสามารถทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้นะคะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ พร้อมตั้งรับกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอยู่เสมอเพราะว่าลูกค้านะคะเขาจะมีการสอบถามซักถามข้อมูลอยู่เสมอเราจะ อาจจะต้องมีการตั้งรับข้อมูลแบบนี้นะคะอยู่เสมอแล้วก็นำเสนอสินค้าใหม่ๆนะคะไม่ใช่มีแต่สินค้าเดิมๆนะคะเราก็ต้องมีการจัดโปรโมชั่นนะคะหรือว่าแนะนำสินค้าใหม่ๆนะคะส่งสินค้าตรงตามเวลาและตรงสเปคนะคะลูกค้าเลือกแบบไหนก็ ส่งแบบนั้นหรือถ้าลูกค้าเลือกแล้วสินค้าเราหมด เราก็ควรแจ้งลูกค้าด้วยว่าสินค้าของเราหมดนะคะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ไหมคะนะคะ แปดนะคะก็คือพร้อมขายตลอดเวลาลูกค้าทักมาตอนไหนก็ให้รีบตอบนะคะพร้อมขายตลอดเวลา และซื่อสัตย์รวมไปถึงการทำงานเป็นทีมนะคะเพราะว่าการขายออนไลน์ของเราเนี่ย ถ้ามีลูกค้าเยอะๆเนี่ยเราจะไม่สามารถบริหารจัดการได้คนเดียวนะคะเราก็ต้องมีทีมมีทีมแพ็คมีทีมออเดอร์มีทีมจัดส่งมีทีมตอบลูกค้านะคะอันนี้ก็คือคุณสมบัติของนักขายออนไลน์ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งประเภทนะคะก็คือประเภทการขายแบบออฟไลน์นะคะการขายรูปแบบนี้นะคะเราถือว่าเป็นการขายแบบดั้งเดิมนะคะเป็นการ ยังมีเสน่ห์อยู่นะคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยถ้าเคยซื้อแบบเดิมๆนะคะแล้วติดใจพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะซื้อซ้ำได้นะคะเป็นการขายแบบผ่านหน้าร้านมีหน้าร้านแสดงสินค้าผู้ซื้อและผู้ขายสามารถ หยิบจับตัวสินค้าได้โต้ตอบกับลูกค้าได้แบบ face to face ก็คือเห็นหน้ากันต้องเดินไปที่ร้านแล้วก็พูดคุยกันนะคะโดยไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นสื่อกลางในการขายสินค้า นะคะ การขายลักษณะนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะแบบแรกเลยก็คือการขายแบบหน้าร้านนะคะเราจะเป็นเจ้าของร้านเองนะคะมีสินค้าเองจำหน่ายด้วยตัวเองนะคะ จัดแสดงสินค้าแล้วก็ซื้อขายให้คำปรึกษากับลูกค้าโดยตรงนะคะแล้วลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อสินค้ากลับได้ทันทีกับอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือการฝากขายนะคะการฝากขายเราอาจจะเป็นเพียงผู้ผลิตเท่านั้น นะคะพอเรามีสินค้าเสร็จเราบอกว่าเราไม่อยากมีหน้าร้านเราขอไปฝากขายตามร้านได้ไหมนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของการฝากขายส่งสินค้าไปยังแม่ค้าอีกทอดหนึ่งนะคะแล้วก็ให้แม่ค้าเนี่ย ได้เป็นค่านายหน้านะคะ ค่าขายสินค้าอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของการฝากขายนะคะ เป็นรูปแบบของการขายออฟไลน์นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างของการซื้อขายออนไลน์ และการซื้อขายแบบออฟไลน์ แตกต่างกันยังไงนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือ แบบออนไลน์สะดวกสบายเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ไม่ต้องการที่จะไปรถติดแออัดเบียดเสียดนะคะ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต มีแท็บเล็ต มีสมาร์ทโฟนก็สามารถซื้อขายได้นะคะ ประหยัดเงินประหยัดเวลา นะคะ มีสินค้าให้เลือกหลากหลายสบายไม่ต้องไปเจอแรงกดดันจากพนักงานที่ต้องเดินตามเราตลอดเวลานะคะ แล้วก็สนุกในการเปรียบเทียบตัวสินค้านะคะ สามารถเหมือนมีตัวเลือกได้เยอะขึ้นนะคะ เราต้องการแบบไหนเราก็ไปเปิดดู อีกร้านหนึ่งเอ้ย ราคามัน แตกต่างกันไหม สินค้าตัวเดียวกันไหม คุณสมบัติแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ก็คือจุดเด่นของการขายสินค้าออนไลน์นะคะ ส่วนการซื้อขายสินค้าออฟไลน์นะคะ จุดเด่นก็คือได้ลุยนะคะ ได้เห็นได้จับต้องสินค้าที่เราต้องการซื้อนะคะ ได้พูดคุยกับแม่ค้านะคะ แบบตัวต่อตัวเห็นหน้ากัน นะคะ แล้วก็พอเห็นเสร็จหยิบจับเสร็จแล้วก็สามารถซื้อแล้วก็นำสินค้ากลับบ้านได้เลยค่ะ